วันนี้ฝนจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการคิดค่าบริการเกี่ยวกับการติดตามทวงถามหนี้นะคะ ตามพรบว่าด้วยเรื่องของการทวงหนี้ ซึ่งก่อนอื่นขออนุญาตเท้าความนิดนึงก่อนว่า ตอนที่ฝนเป็นทนายความใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบสามสิบสี่ ปีมาแล้ว เวลาเราจะฟ้องลูกหนี้ก็คือจะมีในเรื่องของการขอให้ลูกหนี้นั้นนะชดใช้ในเรื่องของต้นเงิน ดอกเบี้ย ค่าปรับ ค่าติดตามทวงถาม ค่าเสียหายอื่นๆนะคะ ตาม ตามที่ตกลงไว้ในสัญญา แต่วันนี้จะมาพูดถึงเฉพาะค่าทวงถาม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราฟ้องแล้วก็เรียกค่าติดตามทวงถามเนี่ย เราก็จะเอาภาระหนี้โดยสรุปมาจากทางเจ้าหนี้เลยนะคะ ว่าในคดีนี้เป็นเงินเท่าไหร่ โดยที่ไม่ได้มีรายละเอียดมาแสดงว่า กี่ครั้งเมื่อไหร่อะไรยังไง ดังนั้นต่อมาเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ประกาศไว้ว่า ถ้าธนาคารหรือสถาบันการเงินจะคิดค่าบริการเกี่ยวกับการทวงถามหนี้เนี่ยต้องระบุอัตราไว้ที่ในประกาศนั้นๆของธนาคารหรือสถาบันการเงิน ปัจจุบันถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ สองร้อย บาทต่อครั้งนะคะ แต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบกันต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถูกลดเงินเดือน หรือการตกงาน หรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้กระทบโดยตรง แต่ด้วยคนในครอบครัวได้รับผลกระทบก็มีความจำเป็นต้องเกื้อกูลกัน ดังนั้นอัตราการผิดนัดชำระหนี้จึงเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ด้วยเหตุนี้เองทำให้เจ้าหนี้เนี่ยก็ได้ทวงถามลูกหนี้เพื่อที่จะทราบถึงกำหนดการในการชำระหนี้เนี่ยอาจจะบ่อยขึ้นด้วยก็ได้ ดังนั้นจึงมีประกาศฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอ่อ อารุ่มอร่วย แล้วก็ไม่ต้องการให้ภาระการติดตามทวงถามหนี้เนี่ยเป็นภาระอีกก้อนหนึ่งที่เพิ่มภาระให้กับลูกหนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวฝนจะสรุป ห้า ข้อสำคัญที่เกี่ยวกับประกาศฉบับนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ประกาศฉบับนี้ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลบังคับใช้อีกหนึ่งเดือนหลังจากประกาศ นั่นหมายความว่ามีผลในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อที่สองนะคะ เรื่องของ การแสดงหลักฐานของการติดตามทวงถามหนี้นั้นเนี่ย ต้องแสดงหลักฐานให้เห็นว่า เช่น ถ้าเป็นจดหมายก็ได้ส่งจดหมายเมื่อไหร่ยังไง หรือถ้าเป็นการโทรก็เข้าใจว่าต้องเก็บเรคคอร์ดการโทรเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า มีการโทรกี่ครั้งเพื่อจะคิดค่าบริการได้ ข้อที่สามนะคะ เขาใช้คำว่า รอบการทวงหนี้ ซึ่งในหนึ่งรอบนั้นต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่านะคะ ฝนต้องชำระหนี้ทุก สิบห้า วัน ดังนั้นรอบของฝนคือ สิบห้า วัน เดือนหนึ่งก็คือเท่ากับ สอง รอบ แต่กฎหมายบอกว่า หนึ่ง รอบแต่ขั้นต่ำต้อง หนึ่ง เดือน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าฝน ผิดนัด สอง สอง รอบเท่ากับ หนึ่ง เดือนเนี่ย ในการติดตามทวงถามและคิดค่าบริการ ถ้าหากเจ้าหนี้ทวงมารอบละ หนึ่ง ครั้ง ตามประกาศฉบับนี้ ก็คือคิดได้เพียงแค่ครั้งเดียว เพราะว่ามันเกิดขึ้นในรอบเดือนเดียวกันนะคะ แต่ถ้ารอบนั้นมากกว่าหนึ่งเดือน เช่น รอบละสองเดือนหรือสามเดือน ก็ให้คิดเป็นรอบนะคะ ไม่ให้คิดเป็นเดือน ข้อสาม อัตราค่าทวงต่อรอบเป็นดังนี้ ข้อแรก ถ้าผิดนัดเพียงแค่งวดแรกให้คิดอัตรา ห้าสิบ บาท ต่อรอบเท่านั้นนะคะ ดังนั้นในแต่รอบเดือนเนี่ย เจ้าหนี้จะโทรกี่ครั้งจะติดตามกี่ครั้งก็ได้ แต่สามารถคิดค่าบริการได้เพียงแค่ ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าผิดนัดมากกว่าหนึ่งงวดนะคะ ก็คิดงวดถัดไปงวดละ หนึ่งร้อย บาท เช่นสมมุติว่าเดือนแรกฝนผิดนัดก็โทรกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็ ห้าสิบ บาท ในรอบเดือนที่สองจะโทร สี่ห้า ครั้งก็แล้วแต่เดือนที่สองก็คือ หนึ่งร้อย บาท เดือนที่สามจะกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็ หนึ่งร้อย บาท ถ้าผิดนัดสามเดือน ค่าทวงถามของฝนก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ บาท คือเจ้าหนี้จะทวงมากกว่าหนึ่งครั้งในรอบเดือนก็ได้นะคะ แต่คุณคิดแค่ได้แค่หนึ่งครั้งต่อรอบเดือนเท่านั้น เพราะเจตนาคือไม่ต้องการเพิ่มภาระให้กับลูกหนี้ แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ให้เจ้าหนี้ทวงหนี้นะคะ ทุกอย่างก็การทวงหนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขและเงื่อนเวลาเดิมของพรบทวงหนี้ ข้อที่สี่คือในกรณีที่เป็นค่าติดตามทวงถามลงพื้นที่เช่นเหมือนกับ เช่าซื้อรถนะคะ ที่เจ้าหนี้เขาสามารถที่จะไปติดตามดูรถได้ แล้วก็สามารถที่จะยึดรถคืนได้เพราะเลิกสัญญากัน ค่าติดตามทวงถามแบบลงพื้นที่เนี่ยคิดตามความเป็นจริงแต่ครั้งหนึ่งไม่เกิน สี่ร้อย บาทนะคะ และ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายคือ ท่านเคยเห็นไหมว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เจ้าหนี้เขาทวงถามหนี้แล้วเขาบอกว่าเขาขอบอกเลิกสัญญา ดังนั้นนับตั้งแต่วันที่มีจดหมายบอกว่าบอกเลิกสัญญา หรือถ้าตามสัญญาบอกว่าผิดนัดชำระหนี้เกินกี่งวดเดือนถือว่าผิดสัญญาเป็นการเลิกสัญญา ดังนั้นนับตั้งแต่วันที่เลิกสัญญา เจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะคิดค่าบริการในการทวงถามหนี้ได้อีกแล้ว แต่ไม่ได้ตัดสิทธิ์ในการที่จะไม่ให้เจ้าหนี้ทวงหนี้นะคะ แต่เพียงแค่ไม่สามารถคิดค่าบริการได้เมื่อสัญญาเลิกกัน ด้วยสภาวะ ปัญหาโรคระบาดนะคะ มันก็ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดว่าจะคลี่คลายหรือจบลงแบบไหน ด้วยส่วนตัวฝนเชื่อว่าไม่มีลูกหนี้ท่านใดต้องการหรือมีความประสงค์ที่จะหนีหนี้ แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้มันก็มีความจำเป็นในการบริหารจัดการสภาพคล่องเพื่อที่จะใช้จ่ายในการดำรงชีพ เพราะถ้าลูกหนี้ยังสามารถที่จะ ดำรงชีพต่อไปได้ อนาคตเมื่อมันมีทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของหนี้ก็สามารถแก้ไขและคลี่คลาย ไปในทางที่ดีได้ แล้วก็ขออนุญาตแนะนำว่าการแก้ไขปัญหาหนี้ที่ดีที่สุดคือให้เจ้าหนี้และลูกหนี้ปรึกษากัน ลูกหนี้ไม่ต้องกลัวเจ้าหนี้นะคะ มีอะไรก็เปิดอกพูดคุยกับเขาตรงๆ แล้วทางเจ้าหนี้ก็จะมีข้อเสนอดีๆที่ให้เรา แต่ถ้าสมมุติว่า พูดคุยเสนอหารือแล้วไม่มีทางออกร่วมกันได้ อย่างน้อยก็เราก็ได้แจ้งความประสงค์ให้กับเจ้าหนี้ทราบแล้ว และชีวิตเรามันก็ไม่ได้จบแค่วันนี้นะคะอนาคตข้างหน้าเรายังมีโอกาสอีกมากมายที่รอคอยเราอยู่ ดังนั้นในส่วนตัวฝน ฝนเชื่อว่าทุกปัญหาสามารถที่จะแก้ไขได้ ขอเพียงแค่เรา มีพลังกาย พลังใจที่มีความเข้มแข็ง ทำให้เราต้องพบเจอโอกาสและก็หนทางดีๆที่อยู่ข้างหน้าแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ